สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปังก็จะพามาบำรุงมะละกออีกแล้วนะคะ ต้นเดิมนั่นแหละค่ะที่ลูกเขาดกๆแบบนี้นะคะ ยายปังก็จะเอาไว้เก็บกินลูกสุกด้วยกำลังจะสุกเลยนะคะ มีลูกนึงเนี่ยค่ะสุกแล้ว ยายปังก็จะมาบำรุงนะคะ ให้มะละกอของเราเนี่ยค่ะมีรสหวาน และเวลาเราเอาไปตำส้มตำเนี่ยค่ะมะละกอของเราก็จะกรอบอร่อยด้วย นะคะ ยายปังก็จะพามาบำรุงแบบวิธีง่ายๆแบบพื้นบ้านของเราและของก็หาง่ายๆด้วยนะคะ ส่วนที่ยายปานจะใช้นะคะ ก็จะเป็นขี้เถ้าถ่านนะคะ ที่ได้มาจากเตานี่แหละค่ะ ประโยชน์ผงขี้เถ้าถ่านนะคะ มีมากมายเลย
ถ่านนะคะจะมีแคลเซียม มีโพแทสเซียมค่ะ มีสารซิลิก้าเร่งการติดดอกติดผลได้ดี ไล่แมลงแบบธรรมชาติด้วย
ทำให้ผลไม้ของเรานะคะ มีรสชาติดีด้วยค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะคะยายปานก็จะใช้เกลือนะคะ ส่วนเกลือนะคะทำให้ลำต้นเนี่ยค่ะแข็งแรงและก็มีรสชาติดีด้วยนะคะยายปังก็จะเอาใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามะละกอต้นเดียวเนาะก็ประมาณ1ช้อนชาค่ะ จะเอาผสมในขี้เถ้าถ่านเลย
ส่วนผงขี้เถ้าถ่านกับเกลือนะคะ เราก็ดูความเหมาะสมกับต้นไม้ของเราที่เราปลูกอยู่ในกระถางต้นใหญ่ต้นเล็กนะคะ ให้กะเอานะคะยายปังก็จะใช้โรยเลยค่ะ
ก่อนหน้านั้นนะคะยายปังก็ใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วนะคะ นี่จะทำให้มะละกอของเรานะคะ มีรสชาติดี ใช้โรยรอบๆโคนต้นเลยค่ะ ยายปังก็จะเอามาใส่แบบนี้นะคะ 2 อาทิตย์ต่อ1ครั้งหรือเดือนละ2ครั้งอะค่ะ ต่อมายายปังก็จะใช้ฮอร์โมนไข่นะคะยายปังก็เตรียมน้ำไว้5ลิตร เนี่ยค่ะ ฮอร์โมนไข่นะคะ เร่งการเจริญเติบโต เร่งดอกเร่งผลได้อย่างดีเลยยายปังก็จะเอามาใส่เนาะเขย่าขวดก่อน ส่วนฮอร์โมนไข่นะคะยายปังก็จะใช้2ช้อนโต๊ะค่ะ มะละกอของเราก็ต้นใหญ่นะคะ ใส่ไปเลย เพราะว่าเราทำปุ๋ยนะคะ ไว้ใช้เองทั้งนั้นเลย แล้วก็กะเอาเนาะ ยายปังก็จะใช้รดนะคะ ช่วงที่เขาติดดอกติดผลนะคะยายปังก็จะใช้รดอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ ใช้รดให้ชุ่มเลยค่ะ ทำให้มะละกอของเราลำต้นแข็งแรง ใบเขียวใบงาม และลูกเนี่ยค่ะโตเร็วด้วยนะคะ ผลดก ติดดอกติดผลให้เรากินตลอดเลย มะละกอต้นนี้นะคะ ที่ยายปันบำรุงเอาไว้นะคะ ดกมากจริงๆนะคะ ดกยันยอดเลย มะละกอนะคะ ถ้าเกิดเราบำรุงดีๆนะคะ ปลูกอยู่ในกระถางก็ได้กินนะ ลูกดกด้วยนะคะ บำรุงเอาไว้เลยค่ะ ยายปางจะให้ดูนะคะ ว่ากิ่งเล็กๆนะคะ ก็มี ลูกติดเหมือนกันนะคะ กิ่งนี้ก็มีลูกเหมือนกันนะคะ ลูกเล็กนะคะ โอ้ไปไหนนะ นี่เห็นไหมคะ ลูกติดอยู่นะคะ กิ่งเล็กนะคะยายปังก็ยังมาเด็ดลูกนี้ออกเนาะ ลูกที่สุกแล้วนะคะ นะคะโหเนื้อแน่นมากเลย หนักนะคะ เห็นไหมคะ โหลูกใหญ่ด้วยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองไปบำรุงต้นมะละกอดูนะคะ ที่มีผลแล้วนะคะทำให้มะละกอของเรานะคะ มีรสชาติดี ลำต้นแข็งแรงนะคะ ติดดอกติดผลดกนะคะ ลองไปบำรุงดูค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ